ผมเดินทางไปยังเขาตีคลีอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อตามรอยเรื่องราวของหลวงพ่อศิลา พระพุทธรูปนาคปรกโบราณ2องค์ที่ถูกค้นพบบนยอดเขาตีคลี และยังปรากฏร่องรอยพุทธสถานโบราณในสมัยทวารวดีบนยอดเขาอีกด้วย พื้นที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ เป็นเมืองโบราณตั้งแต่ต้นยุคประวัติศาสตร์ หรือสมัยทวารวดี ที่รู้จักกันดีก็คือเมืองโบราณดอนคา ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาล้อ หรือเขาพนมฉัตรที่ยังปรากฏคูน้ำคันดินล้อมรอบ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเมืองโบราณสมัยทวารวดี เส้นทางการตามรอยครั้งนี้ เราเดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอท่าตะโกกันเสียก่อนครับ เพราะเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อศิลา พระพุทธรูปนาคปรก2องค์ที่ถูกค้นพบบนเขาตีคลี หอพระแห่งนี้อยู่ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอท่าตะโก เพราะเมื่อหลายสิบปีก่อน มีการโจรกรรมพระนาคปรกจากยอดเขา ทางการได้ตามแกะรอยและสามารถนำกลับคืนมาได้ และทำการสร้างหอพระประดิษฐานไว้ในปัจจุบันนี้ พระนาคปรกสององค์นี้มีขนาดไม่เท่ากันนะครับ จึงเรียกหลวงพ่อศิลาสองพี่น้อง โดยองค์พี่มีขนาดหน้าตัก 51 เซนติเมตร ส่วนองค์น้องมีขนาดหน้าตัก 38 เซนติเมตร กล่าวกันว่า พระองค์น้องเคยมีการพบพระอบทองคำบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่บนยอดพระเกศ และมีจารึกที่ฐาน ซึ่งอาจารย์กังวลคัชชิมาอ่านได้ว่า พระกัมมารเตงชคัตตโนง ซึ่งคงจะเอ่ยถึงบุญในการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ประดิษฐานไว้ ผมได้เดินทางต่อไปยังเมืองโบราณดอนคา ห่างจากหอพระราว 3 กิโลเมตร ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาล้อหรือเขาพนมฉัตรและยังคงมีร่องรอยสันฐานคูน้ำคันดินล้อมรอบเมืองโบราณแห่งนี้ อันเป็นเอกลักษณ์สำคัญของเมืองโบราณสมัยทวารวดี จากสภาพพื้นที่ไม่หลงเหลือร่องรอยโบราณสถานให้เห็น กลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรม และที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน จากนั้นผมมุ่งตรงต่อไปยังเขาตีคลีห่างออกไปไม่ถึง 10 กิโลเมตร เขาตีคลีเป็นภูเขาโดดเดี่ยว ปรากฏร่องรอยโบราณสถานในสมัยทวารวดี ปัจจุบันเส้นทางมีความสะดวกขึ้นมากแล้วครับ เพราะทำการตัดถนนใหม่ทั้งเส้นไปถึงเชิงเขา ผมขอแนะนำสำหรับรถยนต์เล็กให้วนไปจอดบริเวณที่มีการสร้างพระนาคปรกจำลอง ซึ่งจะมีทางบันไดขึ้นไป เส้นทางไม่ชันเท่าไหร่นัก ใช้เวลาราว10 นาทีก็ไปถึงยอดเขาแล้วครับ
นะครับ ก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ จะเป็นบริเวณทางขึ้นนะ เป็นทางเดินขึ้นไปได้นะครับ ขับรถวนมาจะมีพิกัดก็คือองค์จำลองตรงนี้นะ แต่ทีนี้มีทางรถขึ้นไหมมีนะฮะ แต่เป็นทางดินนะ ต้องแบบรถ 4 wheel หน่อยแล้วกันนะครับ แต่เกิดว่ารถเก๋งเนี่ยแนะนำให้มาจอดไว้บริเวณตรงนี้ แล้วเดินขึ้นไปดีกว่านะครับ น่าจะไม่สูงนะ เดี๋ยวพาขึ้นทางนี้นะฮะ มีบันได ดูบันไดแล้วเนี่ยน่าจะได้เหนื่อยหนึ่งอยู่นะ <laughs> ค่อยๆขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ร้อนๆเหมือนกันนะเนี่ย เดินต่อตอนนี้เป็นทางดินเล็กน้อยนะครับ เดินได้สะดวกถึงละ นี่ ตรงนี้เป็นทางดินที่ถ้าเกิดว่าขับรถขึ้นมาน่าจะมาทางนี้นะ ที่จริงรถก็ขึ้นได้แต่ผมว่ามันจะรกไปไงก็เลย เดินขึ้นดีกว่า ที่จริงเขามีการสร้างเสนาสนะต่างๆอยู่นะครับแต่ก็คือตอนนี้เงียบๆไป นี่ฮะแล้วก็มีเนี่ย มีกุฏิสงฆ์ด้วย ตัวนี้มันเป็นวิหารด้วยนะครับตรงนี้ หนึ่งหลัง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโบราณสถานที่เหลือเพียงซากนะซากฐานเป็นก่ออิฐ เขาติดป้ายไว้ว่าวัดพระธาตุเขาตีคลี อยู่บนยอดเขาแห่งนี้นะฮะ
บนเขาตีคลีมีการสร้างเป็นสำนักสงฆ์จึงมีสิ่งปลูกสร้างใหม่ขึ้นมา ส่วนโบราณสถานหลงเหลือซากฐานที่ก่อด้วยศิลาแลงและเสริมอิฐเป็นผนังสันนิษฐานว่าจะเป็นพุทธสถานในวัฒนธรรมทวารวดีที่มักพบบนยอดเขาต่างๆในแถบภาคกลางของประเทศไทยครับ
เดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวให้ดูเส้นทางที่ผมเดินทางนะก็คือว่าถ้าเกิดจะตามรอยนะให้ไปตามเส้นทางนี้ก็คือ ให้ไปที่ว่าการอำเภอท่าตะโกก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่ เป็นหอพระของพระนาคปรกนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ตั้งพิกัดไปที่เนี่ยบริเวณเขาพนมฉัตรเนี่ยวัดดอนคาก็ได้นะครับแต่ให้สังเกตที่บนยอดเขาเนี่ยเห็นไหมฮะนี่จะเป็นภูเขานะ เนี่ยยอดเขาพนมฉัตรเนี่ยจะมีวิหารด้านบนด้วยนะเห็นแต่ไกลเลยครับ เนี่ยแล้วก็เลี้ยวขวามาตรงเนี้ย สังเกตให้ดีๆนะครับจะมีคล้ายๆเป็นสันฐานนะกลมๆตรงเนี้ย นะอยู่บริเวณเชิงเขาพนมฉัตรตรงนี้หรือเขาล้อนั่นเองนะ หลังจากนั้นหลังจากที่ไปชมบริเวณคูเมืองแล้วนะ ให้ตรงต่อไปที่นี่นะครับ ไปที่เขาตีคลีเนี่ยโอ้โหเป็นยอดเขาที่ โดดเดี่ยวเลยเนี่ย ขับไปเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางที่เขาตัดใหม่นะไม่ต้องกังวลนะครับไปได้ที่จริงแล้วเนี่ยผมมาทางนี้นะ คล้ายๆว่ามาทางนี้ เนี่ยแล้วก็ขึ้นไปทางนี้ เนี่ยมันมีทางรถขึ้นไปได้เนี่ยแต่ผมไม่ได้ขึ้นไป ผม ไปทางนี้ มาจอดรถไว้ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปนะอันนี้สำหรับท่านที่จะเดินทางตามรอยกันนะครับไปตามนี้จะสะดวกที่สุดแล้วครับ